Good morning and welcome to Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
What a joy it is for us to bring the Word of God to you this morning.
เป็นความชื่นชมยินดีอย่างยิ่งใหญ่สำหรับเราจริงๆที่มีโอกาสนำถ้อยคำของพระเจ้ามาแบ่งปันกับทุกๆคนในเช้าวันนี้
I pray that the Word of God will impact you in a powerful way today.
ผมขออธิษฐานว่าวันนี้ถ้อยคำของพระเจ้าสามารถจะสร้างผลกระทบกับความคิดจิตใจของคุณได้อย่างมีพลัง
And the Word of God will guide you throughout the day today.
แล้ววันนี้ถ้อยคำของพระเจ้าก็จะเป็นสิ่งที่คอยนำทางคุณตลอดทั้งวันเลย
You know, the, the Word of God washes our hearts, our minds,
ถ้อยคำของพระเจ้าคอยชำระล้างสิ่งที่อยู่ในความคิดจิตใจของเรา
so that we can see things the way God sees things.
เพื่อที่เราเองจะสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้อย่างที่พระเจ้าเห็น
So it's good to start the day with the Word of God,
ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆที่เราได้เริ่มต้นวันใหม่ด้วยถ้อยคำของพระเจ้า
because today, I, I, I promise you, you will hear many words and thoughts and opinions that are contrary to the Word of God.
ผมรับรองเลยนะคะว่าวันนี้คุณจะมีโอกาสได้ยินหรือว่าได้เห็นสิ่งต่างๆที่มันไม่ได้ตรงกันกับถ้อยคำของพระเจ้าเลย
But if you hide the Word of God in your heart,
แต่ถ้าคุณเองเป็นผู้ที่เก็บสะสมถ้อยคำของพระเจ้าไว้ในจิตใจเสมอ
those wrong opinions, negative opinions cannot affect your life.
ความคิดเห็นที่ไม่ดีหรือสิ่งที่ขัดแย้งกับถ้อยคำของพระเจ้าจะไม่สามารถมีผลกระทบกับชีวิตของคุณได้
All right, so we'll look at today's scripture.
เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูในข้อพระคัมภีร์ประจำวันด้วยกัน
It's from Proverbs chapter four, verses twenty-five and twenty-six.
ในสุภาษิตบทที่สี่ข้อยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก
Proverbs four, twenty-five and twenty-six.
สุภาษิตบทที่สี่ข้อยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก
The wisdom of God says,
สติปัญญาของพระเจ้าได้สอนเรา ว่า
Let your eyes look straight ahead and your eyelids look right before you. Ponder the path of your feet. Let all your ways be established.
ให้ตาของเจ้าตรงมองตรงไปข้างหน้าและให้การจ้องมองของเจ้าตรงไปข้างหน้าเจ้าจงสนใจในวิถีแห่งเท้าของเจ้าและทางทั้งสิ้นของเจ้าจะแน่นอน
You know, the book of Proverbs is the book of wisdom.
หนังสือสุภาษิตเนี่ยถือว่าเป็นหนังสือที่เต็มไปด้วยสติปัญญา
And most of the Proverbs are written by Solomon.
แล้วในสุภาษิตนี้ส่วนมากโซโลมอนจะเป็นผู้ที่เขียน
And you know the story
แล้วคุณก็รู้เรื่องราวตรงนี้ใช่ไหมครับ
that Solomon asked for the wisdom of God.
ว่าโซโลมอนเองเนี่ยขอสติปัญญาจากพระเจ้า
And God filled him with his wisdom.
และพระเจ้าเองก็เติมเต็มเขาด้วยสติปัญญาของพระองค์
You know, and because of God's wisdom, Solomon wrote thousands of songs and thousands of proverbs.
และเป็นเพราะสติปัญญาของพระเจ้าทำให้โซโลมอนเองเนี่ยมีโอกาสที่จะเขียนหรือบันทึกสิ่งที่เป็นบทเพลงบทบทกลอนบทกวีเนี่ยลงมาอย่างมากมายมหาศาล
About life,
เกี่ยวกับเรื่องของชีวิต
about the ways of God,
เกี่ยวกับเรื่องของวิถีทางของพระเจ้า
about the ways of righteousness.
เกี่ยวกับวิถีทางแห่งความชอบธรรม
And these proverbs are really God's wisdom for all times.
และหนังสือสุภาษิตตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสติปัญญาของพระเจ้าที่เราจะได้ใช้ไปได้ตลอดเลย
You know, we may be living in a modern world today,
วันนี้เราอาจจะมีชีวิตอยู่ในยุคที่ทันสมัยมากขึ้น
but the human problems are still the same.
แต่ปัญหาของมนุษย์เนี่ยมันไม่เคยเปลี่ยนไปเลย
So even though these proverbs have been written thousands of years ago,
ถึงแม้ว่าหนังสือสุภาษิตนี้จะถูกเขียนไว้เมื่อหลายพันปีก่อน
and these truths can be applied in our daily lives even today.
แต่ความจริงนี้ก็ยังสามารถจะนำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตปัจจุบันของเราในสมัยนี้ได้ด้วย
So I really want, want to encourage you to read the book of Proverbs as often as you can.
ผมเองก็อยากจะหนุนใจให้คุณอ่านจากหนังสือสุภาษิตให้บ่อยๆเท่าที่คุณจะทำได้เลย
I mean, it touches every area of life.
เพราะว่าได้พูดถึงในทุกๆด้านของชีวิตจริงๆ
You know, we can live in the wisdom of God.
เราสามารถดำเนินชีวิตด้วยสติปัญญาของพระเจ้าได้
And the book of Proverbs says
และในหนังสือสุภาษิตนี้ก็ได้บอกว่า
that when we embrace the wisdom of God,
เมื่อเราเปิดใจรับสติปัญญาของพระเจ้า
wisdom will protect us,
สติปัญญานี้จะคอยปกป้องเรา
and wisdom will bring honor and peace in our lives.
สติปัญญานี้จะทำให้เรานั้นได้เห็นสันติสุขและเกียรติเกิดขึ้นในชีวิตของเรา
So today, the verse that we are looking at shows us the power of focus.
ข้อพระคัมภีร์ที่เราได้อ่านกันไปในวันนี้เนี่ยเปิดเผยให้เราเห็นถึงพลังของการจดจ่อ
You know, one of the ways the wisdom of God helps us in our lives
วิธีหนึ่งที่สติปัญญาของพระเจ้าเนี่ยช่วยเราหรือว่าเป็นประโยชน์กับเราในการดำเนินชีวิต
is to learn how to stay focused on the right things.
ก็คือการเรียนรู้ฝึกฝนตัวเองที่จะจดจ่อกับสิ่งที่ถูกต้องเอาไว้ เสมอ
You know, there are things God has anointed us, gifted us to do in this life.
มันก็มีบางอย่างที่พระเจ้าเองได้ให้ของประทานกับเราได้ให้การเจิมกับเราไว้เพื่อที่เราจะสามารถใช้สิ่งเหล่านั้นในการดำเนินชีวิตบนโลก ได้
There is a path God has ordained for us.
แล้วก็มีเส้นทางที่พระเจ้าเองได้ทรงกำหนดไว้ให้กับเรา แล้ว
There is a life God has designed for us to live.
แล้วก็มีชีวิตที่พระเจ้าได้ออกแบบไว้ให้กับเราในการ ดำเนิน
You know, but because we live in a fallen world,
แต่เป็นเพราะว่าเรามีชีวิตอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายความ เสื่อมทราม
you know, there are many things that can take our focus away from what God has for us.
ก็เลยทำให้สิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันมาดึงความสนใจของเราออกไปจากสิ่งที่พระเจ้าต้องการจะบอกเรา
And I've always said this to people.
และผมเองก็มักจะบอกกับผู้คนแบบนี้อยู่เสมอ
One of the most important things to fight for in our life is to fight for right focus.
สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราควรจะต่อสู้ไว้ในชีวิตของเราก็คือ การต่อสู้เพื่อจะจดจ่อกับสิ่งที่ถูกต้อง
is one of the most important fights.
มันก็คือการต่อสู้ที่สำคัญที่สุด
And you have to be diligent about this.
แล้วคุณเองก็ต้องมีความขยันมีความมุ่งมั่นในการทำสิ่งนี้ด้วย
Otherwise, the devil can distract us
ไม่อย่างนั้นแล้วมารมันก็จะนำสิ่งต่างๆเข้ามาเพื่อจะดึงความสนใจของเรา ออกไป
and cause our life to go in the wrong direction
และมันก็จะทำให้เรานั้นน่ะก้าวไปผิดเส้นทางในชีวิตของเรา
and cause us to miss out on the experiences God has for us.
แล้วก็จะทำให้เราต้องพลาดประสบการณ์ดีๆที่พระเจ้าเองได้ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเรา
So notice again, this verse says,
ให้เรามาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในข้อนี้ได้บอกว่า
let your eyes look straight ahead
ให้ตาของเจ้าเนี่ยมองตรงไปข้างหน้า
and your eyelids look right before you.
และให้การจ้องของเจ้าตรงไปข้างหน้าเจ้า
You know, this is talking about what? Focus.
ตรงนี้พูดถึงอะไร ตรงนี้ก็พูดถึงเรื่องของการจดจ่อ
It's talking about the power and the importance of focus.
พูดถึงเรื่องของพลังและความสำคัญของการจดจ่อ
You know, this past two years, many Christians have lost their focus on God.
ในสองปีที่ผ่านมาคริสเตียนมากมายที่ได้สูญเสียการจดจ่อที่พระเจ้า ไป
You know, we've been focusing on the same things that unbelievers focus on.
เราก็ไปจดจ่อกับเรื่องเดิมๆ เรื่องเหมือนกันกับที่ผู้ไม่เชื่อเขาจดจ่อ
And what happens?
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะ
You know, we, we have the same experiences like people who don't have God do.
ก็เลยทำให้เราได้รับประสบการณ์ที่เหมือนกันกับคนที่เขาไม่รู้จักหรือไม่เชื่อ พระเจ้า
You know, so even though we are covenant people, even though God has a good plan for our lives,
ต่อให้พระเจ้าจะมีแผนการที่ดีให้เราหรือว่าเราเองเป็นผู้ที่มีพันธสัญญากับพระเจ้าก็ตาม
when we lose our focus,
เมื่อเราสูญเสียการจดจ่อที่ถูกต้อง ไป
we'll not progress in the plan of God.
เราก็จะเห็นว่าชีวิตของเราไม่สามารถที่จะก้าวหน้าไปในแผนการของพระเจ้า ได้
So you need to be looking at where God wants you to look at.
คุณจำเป็นต้องมองดูในจุดที่พระเจ้าต้องการให้คุณมอง
Your heart needs to be focused on the things that the Word of God tells us to focus on.
แล้วใจของคุณก็จำเป็นต้องจดจ่อในสิ่งที่ถ้อยคำของพระเจ้าบอกให้เราจดจ่อ
You know, if you fight for right focus,
ถ้าคุณเนี่ยต่อสู้เพื่อจะจดจ่อกับสิ่งที่ถูก ต้อง
you will always walk in victory.
คุณก็จะเห็นคุณมีชัยชนะเสมอ
You will always be productive.
แล้วคุณก็จะเห็นว่าคุณเป็นผู้ที่มีประสิทธิภาพและเกิดผล เสมอ
You know, you will rise above the negativity of the world.
คุณก็สามารถดำเนินชีวิตอยู่สูงเกินกว่าสิ่งไม่ดีในโลกนี้ได้
Notice verse twenty-six also says,
และให้เราดูนะครับในข้อที่ ยี่สิบหก นี้ก็บอกว่า
ponder the path of your feet.
จงสนใจในวิถีแห่งเท้าของเจ้า
In other words, the wisdom of God is telling us, stop and think about where you are going.
ตรงนี้ถ้อยคำของพระเจ้าสอนเราว่าเราจำเป็นต้องหยุดแล้วคิดด้วยว่าตอนนี้เท้าของเราเนี่ยกำลังก้าวไปที่ไหน
We, we, it's important that we stop and ponder in these things.
มันเป็นเรื่องสำคัญมากๆที่เราจำเป็นต้องหยุดแล้วก็คิดทบทวนถึงสิ่งนี้
Many times, if we don't ponder, we can just allow many things to drag us into, into many different directions.
หลายๆครั้งถ้าเราเองไม่ได้คิดทบทวนถึงถ้อยคำของพระเจ้าก็เท่ากับว่าเราปล่อยให้สิ่งอื่นๆนั้นน่ะมันมาดึงความสนใจของเราออกไป
It's good to stop and, and think about this
มันเป็นอะไรที่ดีมากๆที่เราจะหยุดแล้วก็คิดถึงความจริง นี้
and say, am I moving in the direction of the plan of God for my life?
ว่าเอ๊ะทุกวันนี้ชีวิตของฉันเนี่ยก้าวลึกไปในแผนการของพระเจ้าหรือเปล่า
Am I walking in a path of the Word of God?
แล้วฉันกำลังดำเนินชีวิตอยู่ในเส้นทางที่พระเจ้ากำหนดไว้ให้ฉันหรือเปล่า
Is the direction of my life moving in the right path?
ทิศทางในชีวิตของฉันเนี่ยมันกำลังไปในเส้นทางที่ถูกต้องไหม
It's so important
มันเป็นเรื่องที่สำคัญ มาก
because I'm telling you, time goes so fast. We all know that.
ผมอยากจะบอกกับคุณว่าเวลามันผ่านไปเร็วมากๆเลย นะ
And without even realizing, one day we look back
บางทีเราไม่รู้ตัววันหนึ่งเมื่อมองย้อนหลังกลับ ไป
and we have come so far in the wrong direction.
แล้วเรารู้สึกว่าโอ้โหนี่ฉันเดินมาผิดเส้นทางไกลขนาดนี้เลยเหรอ
You know, and, and the wisdom of God wants to protect us from that.
และสติปัญญาของพระเจ้าเองก็ต้องการที่จะปกป้องเราสำหรับสิ่ง นี้
You know, of course, you know, as we walk in the plan of God,
แน่นอนว่าเมื่อเราดำเนินชีวิตอยู่ในแผนการของพระเจ้า
you know, we still need to always be aware when we are moving away from the plan of God or, or straying from the plan of God.
เราก็จำเป็นต้องคอยระวังคอยตื่นตัวเสมอแล้วดูซิว่าเอ๊ะเรากำลังค่อยๆก้าวออกจากเส้นทางของพระเจ้าไปหรือเปล่า
You know, it's very important that we maintain a right focus in our lives.
เพราะมันเป็นเรื่องสำคัญมากที่เราจำเป็นต้องรักษาการจดจ่อกับสิ่งที่ถูกต้องไว้ในชีวิตของเรา เสมอ
You know, it's amazing the kind of distractions we have in our modern world today.
รู้ไหมครับว่าในทุกวันนี้ในโลกของเราเนี่ยมันมีหลายสิ่งหลายอย่างเยอะเหลือเกินที่คอยดึงความสนใจของ เรา
You know, people in the Bible who were, who were used by God in the purpose of God,
ผู้คนที่อยู่ในพระคัมภีร์ซึ่งพระเจ้าได้ใช้เขาเพื่อจุดประสงค์ของพระองค์
we also see that in their life, they got distracted at some point.
เราก็ได้เห็นเหมือนกันว่าในชีวิตของเขาในบางจุดเขาก็ถูกเรื่องอื่นๆเนี่ยดึงความสนใจออกไป เหมือน กัน
You know, God had to remind them.
พระเจ้าก็ต้องคอยย้ำเตือนกับ เขา
In the Old Testament, prophets had to remind them.
เพราะว่าในพันธสัญญาเดิมผู้เผยพระวจนะก็ต้องมาย้ำเตือนกับเขา
Angels had to remind them.
ทูตสวรรค์ก็ต้องมาย้ำเตือนกับเขา
Sometimes they had to remind themselves.
บางครั้งเขาก็จำเป็นต้องย้ำเตือนกับตัว เอง
You know, as Abraham moved in the plan of God,
ในขณะที่อับราฮัมเนี่ยก้าวเข้าไปสู่แผนการของ พระเจ้า
and when the answer was delayed,
และเมื่อคำตอบมันเกิดขึ้นล่าช้า
you know, because of Sarah's wrong opinion,
เป็นเพราะว่าความคิดเห็นที่ผิดของ ซารา
you know, they got distracted.
ก็เลยทำให้เขาเองก็ถูกดึงความสนใจของ ออกไป
But thank God that God never gave up on them.
แต่ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าก็ไม่เคยถอดใจจากเขา เลย
And that's true with us too.
และตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นความจริงของเรา ด้วย
When we lose our focus,
ถึงแม้ว่าเราอาจจะวอกแวกไปบ้าง เสียสมาธิไปบ้าง
you know, God never gives up on us.
พระเจ้าก็ไม่เคยทิ้งเราไม่เคยถอดใจจากเรา เลย
Uh, we know that David was distracted.
เรารู้ว่าดาวิดเองก็วอกแวกไป
You know, Joseph was distracted.
แล้วโยเซฟเองก็คือวุ่นวายไปกับเรื่องอื่นๆมากมาย
And, and you know this,
แล้วคุณเองก็ รู้ว่า
that this happens to all of us and can happen to all of us.
คือเรื่องแบบนี้มันมีโอกาสเกิดขึ้นกับเราได้ทุกคน
But it's, it's good, good to quickly ponder and realize.
แต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันก็ดีนะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเตือนสติตัวเองให้เร็วขึ้น
And then come back to the right focus.
เพื่อที่เราจะสามารถกลับมาจดจ่อกับสิ่งที่ถูกต้อง ได้
I'm telling you, this is spiritual warfare.
ผมก็อยากจะบอกคุณว่าตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสงครามฝ่ายวิญญาณเหมือนกัน
And notice the last part of this verse twenty-six says,
และให้เรามาดูในส่วนสุดท้ายของข้อที่ ยี่สิบหก ได้บอก ว่า
and let all your ways be established.
แล้วทางทั้งสิ้นของเจ้าจะแน่นอน
You know, when we, when we keep our focus,
เพราะเมื่อเรารักษาการจดจ่ออย่างถูกต้องเอา ไว้
when we ponder the path of our feet,
เมื่อเราคอยคิดทบทวนเสมอว่าทุกอย่างที่เราทำหรือว่าทุกย่างก้าวของเราเนี่ยอยู่ในแนวทางของพระเจ้า ไหม
I'm telling you, we'll be established in the plan of God.
ผมบอกไปเลยว่าเราจะสามารถตั้งมั่นคงอยู่ในวิถีทางของพระเจ้า ได้
It means nothing, no one, no situation can stop you from progressing in the plan of God.
นั่นหมายความว่าไม่มีใครไม่มีสิ่งใดไม่มีสถานการณ์ไหนที่จะมาหยุดยั้งคุณจากการดำเนินชีวิตในแผนการของ พระเจ้า
You know, the devil cannot take away the plan of God from your life,
มารมันไม่สามารถที่จะมาเอาแผนการของพระเจ้าสำหรับชีวิตคุณไปจากคุณ ได้
but he can distract you from walking in it.
แต่สิ่งที่มันทำได้ก็คือพยายามล่อคุณหรือว่าดึงความสนใจของคุณออกไปทาง อื่น
So the wisdom of God is teaching us today,
วันนี้สติปัญญาของพระเจ้าได้สอนเรา
fight for right focus.
ว่าต่อสู้เพื่อจะจดจ่อกับสิ่งที่ถูกต้องเอาไว้
Fight for right focus.
ต่อสู้เพื่อจะจดจ่อกับสิ่งที่ถูกต้องเอาไว้
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, we thank you for your word today.
พระบิดาขอบคุณสำหรับถ้อยคำของพระองค์ในวันนี้
Holy Spirit, thank you for your wisdom.
พระวิญญาณบริสุทธิ์ขอบคุณสำหรับสติปัญญาของ พระองค์
And Lord, I just pray for anyone right now who are distracted.
พระเจ้าลูกขออธิษฐานเผื่อใครก็ตามที่กำลังรู้สึกว่าตัวเองถูกดึงความสนใจออกไปจากพระเจ้า
They're distracted from the Word of God.
แล้วก็ไม่ได้สนใจในถ้อยคำของพระเจ้าอย่างที่ควร
They're distracted from corporate worship.
แล้วก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับการมานมัสการพระเจ้าร่วมกันกับพระกายของพระ
They're distracted away from prayer.
คริสต์ หรือว่าไม่ได้อธิษฐาน
Father, I pray that you will work in their hearts today.
พระบิดาลูกขออธิษฐานว่าวันนี้พระองค์จะทำงานในใจของ เขา
And Holy Spirit, help them
และพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพระองค์ช่วย เขา
to come back to the right focus.
ที่เขาจะสามารถตัดสินใจกลับมาจดจ่อกับสิ่งที่ถูกต้องได้
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Well, we pray that you'll have a wonderful, blessed day today.
เราขออธิษฐานนะคะว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นวันที่เต็มล้นไปด้วยพระพรของพระเจ้าเลย
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ